แม่เฮ้ยแม่วันนี้กินไร ถ้าคนที่ชอบกินผักแต่ไม่อยากกินผักสดเรามาแลครั้งเรื่องว่ายังผักไรบาบ้านฉันวันนี้ยังผักกูดค่ะปลูกไว้ในสวนเปล่าเก็บมาสักกำนึงเสร็จแล้วมาล้างเนี่ยได้มากเลยออกไปสั้นน่ะที่นี่ได้ผักมาเถานี้น่าว่าแค่นได้พอยังได้กินค่ะเมนูผัดผักเกลียงเกลียงว่าเกลียงจริงๆผักกูดอย่างเดียวไม่พอถึงช่วงนี้เรายังดอกดาล่าเลยดอกดาล่าก็เหมือนไก่ไข่อ่ากินเหมือนรสชาติมันค่านะคะเผ็ดเผ็ดร้อนๆหอมๆชุยๆปากใต้ก็ไหวใส่ข้าวใหญ่จริงๆเราไหวนอกเป็นผักซอสด้วยผัดก็ได้ค่ะสดชื่นไปอีกแบบผัดผักระยะให้มีน้ำมีนวลนะคะก็มีสุขภาพดีเราไม่ใส่น้ำมันเลยนี่เราใส่น้ำไปนะพอน้ำปรุงแคกๆเราก็ใส่ผักกูดแล้วก็ดอกดาล่าไปสักนิดนึงดาล่านี่ใช้ดอกเดียวค่ะน้ำเดือดผักสดกับข้าวกันให้นวลนวลเราก็ไล่แป้งต่อย่อยลวแป้งเท้าใหญ่หม่อมจากกอลีบงใส่ลงไปกันแป้งนี่ละลายง่ายนะคะใส่น้ำไปสักนิดนึงบอกว่าเราในผักเราก็อย่างน้ำแล้ว ไล่คนตักช่องสามรอบก็ไล่แล้วค่ะใช้ง่ายนี่ รอบมาแลพัดพักกะแกพักมันเขาเรียกว่ามันยุบตัวแล้วนะพอได้ทีแล้วเราก็ปรุงรสโดยการใส่ซอสถั่วเหลืองไปสักนิดนึงค่ะ หรือว่าถ้าว่าใครไม่ชอบซอสก็ใส่เกลือเม็ดก็ได้นะสักนิดนึงไม่ต้องมากพอผักมันก็หวานรสชาติมันก็ดีอยู่แล้วเบื้องต้นค่ะอยากให้นวลนวลก็ใส่เนี่ยหลายแป้งใส่แล้วก็ลงไปผัดผักแทนน้ำซอสน้ำซุปเล็กก็ได้หมดเพค่ะทำให้ผักนุ่มชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็กินง่ายนะคะก็แป้งนี่ก็มีประโยชน์กันไม่เชื่อก็ลองแน่นะผัดสักสองสามนาทีค่ะเราก็ได้มาหน้าตาแบบนี้แบบใส่ๆนั่นคือหน้าตาของแป้งนะคะนุ่มๆชุ่มชื้นกาวสวยร้อนๆมันสักถ้วยนึงนะคะเมนูผักเกลียงๆของเราก็กินเกลียงกินแววกินอะไรบอกว่าอย่างแพงอย่างผักข้างๆบ้านลองทำแลกค่ะ